นี่สาวๆตื่นได้แล้ว ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Oh no!
เราถูกขังอยู่เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เข้าใจเลย แล้วนั่นใครอะเราอยู่ใน challenge ไง โอเคงั้นฉันจะกดปุ่มนี้ อันนี้ละกัน สงสัยจังว่าจะเกิดอะไรขึ้น เยี่ยมเลยก็มาดูกัน โอ้เจ๋งมากเธอโชคดีเลย ฉันมีของอร่อยเต็มถังเลยล่ะ ฉันจะลองสักหน่อย โอ้นี่มันเยี่ยมสุดๆไปเลย งั้นก็รับนะ โอ้มันไหลลงมาที่ฉันแล้ว ตัวเปียกไปหมดเลยอะมองไม่เห็นอะไรด้วย หมดแล้ว รับถังไปด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ทำไมได้ทำแบบนี้ โอ้น่าสงสารจัง ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ฉันเอามันออกเดี๋ยวนี้ อ๋อ นี่มันคืออะไรกลิ่นน่ากินจังเลย โอ้มันคืออะไรเนี่ย ตอนนี้ก็เธอ ฉันว่าฉันจะกดปุ่มนี้ ทั้งหมดเลยพร้อมกัน อะไรเนี่ยโอเค งั้นก็จะเป็น โอ้ว้าวน้ำหวานหลายสี ที่ฉันมี ฉันจะเอามันมาเดี๋ยวนี้เลย และตอนนี้ ฉันก็จะเทลงไปให้เธอให้หมดเลย เอาละนะ โอ้สายรุ้งกำลังเทลงมาที่ฉัน โอ้เหมือนจะอร่อย แต่มันสยองมากกว่า ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้อร่อยจังเลย แล้วเอมม่าเป็นไงบ้าง ดื่มดื่มดื่มเธอกดเองนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะ ฉันเกือบจะสะอาดแล้ว ฉันกดปุ่มไหนดีนะงั้นก็สีแดง ดีมาก โอ้เธอไม่โชคดีเท่าไหร่นะ มันเป็นหน้าขยะแขยงมากเลย มันแรงสาบงั้นก็รับไปนะ มันคืออะไร อ๋ออันนี้มันฝันร้ายชัดๆเลย โอ้สยองสุดๆแมลงสาบไปอยู่ในผมของฉันได้ออกไปนะ เอ๊ะแมลงสาบพวกมันอยู่ทุกที่เลยทุกแห่งทุกหนทั่วห้องของฉันเลยอะแล้วฉันจะทำยังไงดี สยองสุดๆทำยังไงดี ฉันจะฆ่าพวกแกเดี๋ยวนี้ให้ตาย เอาไป โอ้เธอได้รับ น้ำผึ้งและขนนกเป็นกระสอบ โอ้นี่ไง ตอนนี้ฉันได้ไปทำเป็นไก่หวานๆโอ้ดูเหมือนว่าฉันกำจัดแมลงสาบที่น่ารังเกียจนี้ได้แล้ว ส่วนฉันจะเทน้ำผึ้งลงไปแล้วก็รับนะ โอ้มีบางอย่างไหลออกมาที่ฉันอีกแล้ว ฉันสกปรกอีกแล้วอะยังไม่หมดนะ มันมีกลิ่นหอมจัง และตอนนี้ก็ขนนก เอาละนะ มีบางอย่างตกมาจากล่างบนอีกแล้ว ฉันไม่เข้าใจเลยมันคืออะไรเนี่ยเอาไม่นะ ฮ่าฮ่าเหมือนไก่เลยเธอน่ะโอ้ไม่นะฉันเต็มไปด้วยขนนก แล้วฉันจะกำจัดมันยังไงดี เฮ้อเจ้าไก่ เร็วเข้า กดปุ่มสิ
Come on!
คราวนี้ฉันเลือกปุ่มไหนดีนะ บางทีอันนี้ล่ะ เธอได้อะไรนะ น่าสนใจจัง โอ้เจ๋ง นี่มันสลาม ฉันมีสลามขวดใหญ่เลยล่ะ มันยืดมาก เยี่ยม ถึงเวลาเทใส่เธอแล้วล่ะ นี่มันอะไรกันล่ะ โอ้ไม่นะ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันกำลังจมอยู่ในของเหนียวหนืดนี่ โอ้มันคืออะไรเนี่ย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ฉันหวังว่าจะมีอะไรเจ๋งๆนะ โอ้ฉันจะกำจัดขนยังไงเนี่ย อะไรนะ นี่มันคืออะไรเนี่ย โอ้ช่วยด้วย ตอนนี้ฉันดูเหมือนมนุษย์เงือกเลย แค่นั้นแหละ มันหมดแล้ว โอ้เธอนี่ตลกจังเลย โอ้ไม่นะ อย่าทำแบบนั้นนะ
Okay.
เอาเลยกดปุ่มแล้ว เอานี้แหละสีน้ำเงิน โอ้ แล้วเธอได้อะไรล่ะ โอ้เยี่ยม ฉันมีทรายสีน้ำเงินระยิบระยับ สวยจังเลย รับนะ โอ้โอ้อะไรกันเนี่ย นี่มันทรายเหรอ สวยจังเลยทรายสีน้ำเงินเป็นประกายสวยจัง ดูเหมือนว่าจะหมดแล้วล่ะ เธอเป็นยังไงบ้าง ฉันเล่นกับมันได้ด้วย สนุกจังเลย ดูสิ เจ๋ง ทั้งตัวฉันมีแต่สลามอะอะไรนะเจ๋งสุดๆเลย ทุกอย่างที่นี่มีแต่เจ๋งๆ เอ็มม่ากดเลย งั้นก็ฉันหวังว่าฉันได้ของเจ๋งๆนะ อันนี้ ใช่ มาดูกันดีกว่า และฉันมี candy pop ห่อใหญ่ให้เธอ ฉันจะใช้ทั้งหมดให้เธอเดี๋ยวนี้เลย ขอให้มันอร่อยแล้วก็ ขอให้มันเป็นของหวานอ๋อมันคืออะไรเนี่ย โอ้เย่พูดเต็มปากของฉันเลย ฟินสุดๆเลย โอ้ฉันก็อยากกินบ้าง ขอบ้างสิ โอ้ขอบ้าง นี่เธอกำลังทำไรนะโอ้เธอกัดฉันทำไมเนี่ย หมดถุงแล้วล่ะ กินให้สนุกนะ
Let's go!
มาเริ่มกันเถอะ กดปุ่มแล้วเข้า โอ้ปุ่มเต็มไปหมดเลย ปุ่มไหนดีนะ งั้นก็ปุ่มนี้ เข้าใจแล้ว เรากำลังรอผลอยู่ โอ้ใช่ เธอได้กินอาหารที่ไม่อร่อยนัก แต่ก็ไม่เป็นไร ดีนะที่ฉันไม่ได้เป็นคนกินมันน่ะ และกลิ่นก็แย่สุดๆเลย รับนะ อ๋อ มันน่าขยะแขยงมากเลย ไม่นะ นี่มันอาหารแมว แค่นั้นแหละ หมดถุงแล้ว ตอนนี้เธอก็เหมือนลูกแมวเลย โอ้อะไรกันน่ะ น่าสยองสุดๆ นี่มันกลิ่นแย่มากเลย เหม็นมากๆ แต่มันตลก แล้วเรามีอะไรกันที่นี่ กดปุ่มเลย อ๋อ ก็ได้ แล้วก็ปุ่มนี้แล้วกัน โอเค งั้นเรามาดูกัน ใช่ เธอไม่โชคดีเท่าไหร่นะ และเธอก็มีไข่เต็มถ้วยเลย ไข่ดิบมันนะ รับมันไป อ๋อมันคืออะไรอะ โอ้ไม่นะน่าขยะแขยงสุดๆเลย ไม่นะ ไข่ดิบงั้นเหรอ ฉันไม่อยากได้ มันไม่อยากได้ เธอชอบไหมล่ะคนสวย โอ้ยยนี่มันน่าขยะแขยงสุดๆเลย เอ๊ะมีแต่ไข่เต็มไปหมดเลย แถมยังเหนียวมากด้วย เพื่ออะไรกันเนี่ย โอ้ยมาเธอนี่ตลกมากเลย เธอเต็มไปด้วยไข่ อ๋อเหรอ งั้นก็เอานี่ไป อ๋อ นี่ฉันดันเผลอไปโดนปุ่มหรือเปล่าเนี่ย ใช่ ฉันเข้าใจแล้ว โอเค งั้นครั้งนี้จะออกมาเป็นอะไรนะ โอ้เยี่ยมเลย กระป๋องโค้กแล้วก็แป้งหนึ่งถัง เป็นคู่ที่ยอดเยี่ยมเลย งั้นก็มาสนุกกันเถอะ
All right.
โคคาโคล่ากระป๋องใหญ่ถูกเทลงไปแล้ว โอ้นี่มันคืออะไรกันเนี่ย อย่างน้อยฉันก็ได้ล้างหน้านะ แต่ก็เหนียวจังเลย โคคาโคล่าหมดลงแล้ว และตอนนี้ก็ ฉันบอกว่ามันหมดแล้วนะ ตอนนี้สำหรับของหวาน แป้ง ฮะ โอ้อีกแล้วเหรอ มีบางอย่างตกลงมาใส่ฉันอีกแล้ว ทำไงดี แค่นี้แหละหมดแล้ว ตอนนี้ฉันทำความสะอาดสักหน่อย อย่างน้อยฉันก็ลืมตาได้อาเจ้า โอ้ไม่นะ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เธอเป็นไงบ้าง กดเลยสิ ไม่ ฉันอยากได้ปุ่มนี้ โอเค มาดูกัน โอ้ เธอโชคดีจังเลย นี่คือกระป๋องวิปครีม ฉันอยากกินเองเลยนะเนี่ย เอาล่ะ ฉันหวังไม่ใช่ของอะไรนะใครขยงนะ โอ้มันดีมากเลย มันคือครีมนุ่มๆ เยี่ยม อะไรอะหมดแล้วเหรอ โอ้โห สุดยอดเลย มันอร่อยจังเลย ในที่สุดฉันก็ได้ของอร่อยบ้างเหมือนกัน มันดีมากเลย แต่ฉันจะทิ้งเธอโดยไม่มีสายรุ้งไม่ได้ กระปุกแสนอร่อย ฉันจะเปิดมัน สวยงามมาก เอาละนะ อร่อยจังเลย แล้วอะไรหล่นลงมาอีกล่ะเนี่ย โอ้มันคือสายรุ้ง และรสชาติก็ยิ่งดีขึ้นด้วย เหมือนจะหมดแล้วล่ะ โอเค ว้าว ฉันก็อยากได้เหมือนกัน โอ้อะไรนะ โอ้ช่างเถอะ
Let's go!
เอาเลยกดปุ่มสิ
Okay.
งั้นก็ฉันเลือกอันนี้ล่ะ
What?
ตามที่ต้องการ ครั้งนี้ได้อะไรนะ โอ้ จานเด็ดเลย งั้นฉันจะเอาบะหมี่เผ็ดห่อใหญ่ๆออกมา อะไรนะ บะหมี่เหรอ โอ้ มันอร่อยจังเลย อร่อยจัง ฉันดีใจที่เธอชอบนะ ฉันอยากได้มากกว่านี้ โอ้ไม่นะ โอ้ยมันเผ็ดจังเลย โอ้ น่ากลัว ทำไมไฟออกมาด้วย ฉันต้องช่วยเธอเดี๋ยวนี้ นี่ไงน้ำ โอ้เยี่ยมมาก ขอบคุณนะ ใช่ดีขึ้นเยอะเลย เป็นไง มันช่วยไหม
Let's go!
เอาล่ะ กดปุ่มเลย ฉันจะกดอันนี้สีแดง
Oh.
โอเค มันเหมือน นี่ต้องวุ่นวายแน่ๆฉันไม่ดีใจเท่าไหร่นะที่เธอได้มัน มันคือหนู ตัวน้อยๆส่งเสียงจิ๊ดๆสยองสุดๆเลย รับนะ เอามันคืออะไรอ่ะ อ๋อ น่ารังเกียจสุดๆเลย หนูเต็มไปหมดเลย เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันรู้สึกเห็นใจเธอนะเพื่อน เธอก็ต้องกดแล้ว โอเค ฉันต้องโฟกัสแล้วก็อันนี้แหละ ล้อหมุนแล้ว โอ้น่าขยะแขยงยิ่งกว่า ฉันมีชามที่เต็มไปด้วยไส้เดือน งั้นฉันจะเทมันลงไป เอาไปเลย น่ากลัวสุดๆเลย พวกมันอยู่บนใบหน้าของฉัน อยู่บนผมอยู่ทุกที่เลย โอ้ฉันไม่อยากดูมันเลย น่าขยะแขยงเราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ แล้วในนี้เป็นไงบ้าง น่าสนุกจัง อย่ากัดฉันนะ โอ้ฉันคิดว่าฉันเพิ่งกดปุ่มไปล่ะ ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าสิ่งที่รอเธออยู่ก็คือ
Okay.
กุญแจ เธอคือผู้ชนะล่ะ มันอยู่นี่ไง เอาไปเลย เอมม่ารับนะ อะไรนะ กุญแจเหรอ ฉันได้ออกไปแล้วจากที่นี่ เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันจะเปิดประตูแล้วก็ อิสระ เย้ ฉันได้ออกไปแล้ว นี่ แล้วฉันล่ะ น้ำลายไหลแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ มะนาวเหรอ ฉันไม่ชอบกินเปรี้ยว ส่วนฉันก็มีอมยิ้มจุ๊บจุ๊บอันยักษ์ แล้วก็เกล็ดสายรุ้งด้วย คราวหน้าขอให้โชคดีนะเจน มันใหญ่มากเลย เอามันมาเคลือบช็อกโกแลตกันเถอะ สวยงาม และเราก็ต้องไม่ลืมเรื่องสายรุ้งด้วย มาลองกันเอาละ
All right, all right.
อร่อยจังเลย เธอโชคดีมากเลย ฉันก็ชอบจุ๊บจุ๊บเหมือนกัน ถึงตาเธอแล้วเจน เร็วเข้าสิ โอ้ก็ได้ เจน เธอทำได้ บางทีมันอาจจะไม่เปรี้ยวมากก็ได้ถ้ากินกับช็อกโกแลตอะ
Oh no!
มาลองกัน เอาไม่นะ ข้างนอกมันหวานแต่ข้างในมันเปรี้ยวมากเลย เอาเจนน่าสงสารแต่ฉันไม่แบ่งจุ๊บจุ๊บนะ ฉันทำไม่ได้ ฉันทนไม่ไหวแล้วสแมนธาเธออยากกินช็อกโกแลตมะนาวนี่ไหม ไม่ล่ะ กินเองเถอะ อ๋อทำไมฉันต้องมากินอะไรแบบนี้ด้วย แต่ก็จุ๊บจุ๊บของฉันหมดซะแล้วสิ ว้าว เจนทำสำเร็จจริงด้วย เห็นได้ชัดเลยว่าเธอชอบวิตามินมากแค่ไหน เอาล่ะ นับนะ3ว้าว ฉันมีอะไรเนี่ย Happy Meal ฉันชอบเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายสุดๆ ฮะ นี่ตีนไก่นี่ ฉันจะกินได้ยังไงอะ งั้นฉันเริ่มก่อนนะ โอ้กลิ่นหอมจัง นี่เบอร์เกอร์แล้วนี่ก็เฟรนช์ฟราย ฉันจะเริ่มจากเฟรนช์ฟราย จุ่มลงไปในช็อกโกแลต ใช่แล้ว นี่ต้องเป็นซอสที่ดีที่สุดสำหรับเฟรนช์ฟรายแน่นอน ฉันจะจุ่มมันทั้งหมดเลย น่ากินสุดๆ ช็อกโกแลตเข้ากับเฟรนช์ฟรายมากเลยอะ ว้าว ดูน่ากินจริงๆด้วย เบอร์เกอร์ถึงตาแกแล้ว ว้าวเบอร์เกอร์กับช็อกโกแลต มันอร่อยมากเลย มาลองกัน โอ้มันอร่อยสุดๆเลย แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ ใช่แล้วนี่เป็น Happy Meal ที่ดีที่สุดในโลกเลย ฉันอิจฉาเธอจังเลยเจน โอ้ดูเหมือนว่าถึงตาฉันแล้วสินะ โอเค ช็อกโกแลตน่าทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้ แต่ฉันต้องการช็อกโกแลตเพิ่มเยอะๆ เอาล่ะมาดูกัน
Oh my.
เอาละ โอ้ไม่นะ มันยังขนาดขยแยงอยู่ดี เอาล่ะมาลองกัน มันเคี้ยวไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ เอาล่ะ ฉันเกือบจะกินหมดแล้ว
All right, all right, all right.
โอ้ ฉันรู้สึกจะอ้วก ฉันกินไปหมดแล้ว แต่มันยังติดอยู่ที่ลิ้นของฉันอยู่เลย ฉันต้องกำจัดมันด่วน โอ้ช็อกโกแลตแกช่วยฉันได้ ฉันรู้สึกจะอ้วก
One, two, three, go!
พร้อมนะ เย้ ฉันได้ฮอทดอก ไม่นะนั่นมันปลาเหรอ ทำไมถึงเป็นฉันน่ะ กินให้อร่อยนะเจน <laughs> ช็อกโกแลตได้โปรดช่วยฉันด้วย สิ่งที่สำคัญคืออย่าดมกลิ่นมัน ฉันว่ามันน่าจะไม่เป็นอะไรมั้ง ฉันจะกั้นหายใจจนกว่า เจนนั่นมันแย่มากเลย เอ้ย ฉันทนไม่ไหวแล้ว หมดแล้วเลิกหัวเราะเยาะได้แล้ว กินได้แล้ว ง่ายมาก เมื่อมันเป็นฮอทดอก เธอไม่ต้องถามฉันซ้ำๆกันได้ ฉันชอบฮอทดอกกับช็อกโกแลต ให้ฉันกินแบบเนี้ยตลอดไปก็ยังได้เลย ดูเหมือนเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้เลย โอ้ซามันธาเธอโชคดีจัง มันอร่อยสุดๆไปเลย ฉันก็อยากกินฮอทดอกบ้าง มัฟฟินรสราสเบอร์รี่ฉันชอบพวกมันสุดเย้ อะไรกันไม่เอาหัวหอมนะ โอ้สแมนธาเธอได้หัวหอมละ งั้นให้ฉันเริ่มก่อนละกัน มาลองจุ่มมัฟฟินลงไปในช็อกโกแลตกันเถอะ เออใช่มัฟฟินเคลือบช็อกโกแลต มันคงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วแหละ แต่แค่นี้ยังไม่พอนะฉันต้องจุ่มอีกครั้งหนึ่ง มันจะอร่อยเป็น2 เท่าเลย อร่อยสุดๆฉันก็อยากกินมัฟฟินเหมือนกันนะเสียใจด้วยนะสแมนธาแต่ไม่ใช่ครั้งนี้มันเป็นของฉันคนเดียว อร่อยสุดๆหยุดจ้องได้แล้วสแมนธากินหัวหอมสิ เออฉันไม่ได้ร้องไห้นะมันเป็นเพราะหัวหอม แล้วมันก็มีกลิ่นที่เหม็นมาก จุดนี้แม้แต่ช็อกโกแลตก็เอาไม่อยู่ยังไงก็ต้องกินมันอยู่ดีไม่มีทางเลือกแล้ว โอ๊ยช่างน่าเสียใจเหลือเกินไม่มีอะไรข่มรสชาตินี้ได้แล้วอะ ฮ่าฮ่าเธอกินมันจริงๆด้วย ชิ้นสุดท้าย เฮ้ยดูเหมือนจะจบแล้ว โอ้ไม่นะเพราะหัวหอมเลยลมหายใจของฉันเหม็นมากเลยตอนนี้โอ้ยเหม็นจริงๆสแมนธา ถามจริงพริกงั้นเหรอ ส่วนฉันก็มีลูกกวาดเส้นสปาเกตตี้โชคดีจริงๆโอ้สแมนธาไม่ต้องอิจฉานะงั้นเธอเริ่มก่อนเลยก็ได้ หวังว่ามันจะไม่เผ็ดนะฉันทำได้ก็แค่จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วก็กินมัน เอาแล้วนะถอยหลังกลับไม่ได้แล้ว มันจะเผ็ดไหมนะ โอ้ขนมเผ็ดเหรอสิ่งที่สำคัญต้องกินแล้วๆนะไม่ตลกนะเจน เอาล่ะมาลองกัน ฉันจะกินมันให้หมดในครั้งเดียวเลย ขอช็อกโกแลตอีกและอีก
Yes!
มาลองกันเถอะ ว้าว
Oh my.
เธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ เอาล่ะกัดจนพอแล้ว เอาไหมนะปากของฉันกำลังไหม้ฉันต้องการน้ำด่วน โอ้ย ฉันนึกว่าฉันจะระเบิดแล้ว ถึงตาเธอละเจนไม่มีปัญหาฉันจะใช้ตะเกียบคีบเอาสปาเกตตี้ขึ้นมาแล้วก็ไปจุ่มช็อกโกแลต มาลองกันเถอะ
What?
มันดูน่ากินมากเลย ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับช็อกโกแลต นี่สิดีขึ้นเยอะเลย มาลองกัน มันน่ากินสุดๆฉันพร้อมที่จะกินมันหมดแล้ว ให้กินทั้งวันก็ยังได้แล้วก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าสปาเกตตี้กับช็อกโกแลตแล้ว แล้วเรามีอะไรกันครั้งนี้ เย้มัชเมลโล่ หอยนางรมเหรอ ฉันไม่ชอบอาหารทะเลเลยอะ
Oh my.
ช่างเถอะสแมนธาเธอเริ่มเลย น่ากินจังเลย ดูเหมือนว่ากำลังอยู่ในรอบกองไฟเลย มาร์ชเมลโล่กับช็อกโกแลตโรยด้วยเม็ดสายรุ้งนี่สิส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆ
Yes!
มันอร่อยจนเกินบรรยายเลยล่ะ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว อย่างน้อยก็แบ่งฉันสักชิ้นสิ ไม่จ้ะทั้งหมดเป็นของฉัน
Awesome!
อร่อยจังเลย และดูเหมือนว่าเธอจะมีหอยนางรมรออยู่นะ ใช่ใช่แล้ว แม้แต่ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยอีกแล้วล่ะ แย่มันดูเหมือนน้ำมูกเลยอะ
Oh my.
และรสชาติมันก็ เหมือนน้ำมูกด้วย อีแหวะฉันกินไม่ลงแล้ว เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ กินเดี๋ยวนี้ ฉันจับตาดูอยู่นะ เข้มแข็งไว้นะ เจนเธอทำได้ เอาละ แย่ น่าเสียเสียสุดๆมาดูกันว่าใครจะหัวเราะที่หลังดังกว่า
All right, all right, all right.
อะไรกัน ปลาหมึกยักษ์เหรอ ไม่จริงนะ ว้าว คุกกี้โปรดของฉัน M&M ฉันขอเป็นคนแรกได้ไหม ก็ตามใจสิ มันน่ากินมากเลย และกลิ่นก็หอมด้วย ฉันต้องเอามันไปจุ่มในช็อกโกแลตด่วน ฉันคิดว่ามันจะยิ่งอร่อยมากขึ้นไปอีก อร่อยเหาะไปเลย จริงเหรอ เจนฉันขอคุกกี้อันหนึ่งได้ไหม
What? Could you please?
อะไรนะ ไม่ล่ะ ทั้งหมดเป็นของฉัน และฉันจะกินมันครั้งเดียวให้หมด โอ้ใช่เลย เป็นรสชาติที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว นี่ตาเธอแล้วนะ
Okay.
ก็ได้ ขอดมก่อนละกัน มันเหม็นคาวมากเลยแย่ฉันทำไม่ได้ กินกินสิ ก็ได้ แค่นี้ ฉันรู้สึกจะอ้วกมากๆเลย แย่น่าเสียเสียสุดๆ ฉันทนไม่ไหวแล้วแค่ต้องกลืนมันลง ไป
Oh my.
โอ้ฉันจะไม่มีวันกำจัดรสชาติของมันออกจากปากได้แน่นอน พวกเธอชอบ challenge ที่ rapapa นี้ไหมงั้น subscribe ฉันจะไม่พลาดวิดีโอที่สนุกและอร่อยแบบนี้อีก